กราบทักทายสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวปืบคนหากินทุกคนเลย มื้อนี้เข้าป่าคือเก่าทุกคน หาอยู่หากินมากับบ่าวลอยทุกคนเลย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปใส่กับคือเก่าเนาะมานี่เจ้าภาพ เปิบเฮา
ใส่กับหนูมื้อนี้พี่น้องคือเก่าพี่น้องไปเบิ่งกันว่าสิมาหรือบ่พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินพี่น้อง โอ้ต้นไม้ใหญ่ดีทุกคนเลย ว้าใหญ่เติบอยู่เลยทุกคน มื้อนี้เข้าป่าคือเก่าทุกคนเลยหาอยู่หากินทุกคน โอ้นี่ก็ต้นไม้กันทุกคนเนาะ โอ้ใหญ่เติบกันเลยตกกกนี่ทุกคนนะ การเดินทางก็ยุ่งยากหน่อยหนึ่งเด้ทุกคนเราใช้มองนี่หลักหนึ่งทุกคนเลย แล้วก็สิใหญ่มองใหม่ทุกคน มื้อนี้มาสองคนกับบ่าวลอยทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาสิแยกกันไปทุกคน เฮาสิแยกกันไปคนละทางเนาะกับบ่าวลอยเนาะเดี๋ยวบ่าวลอยเพิ่นสิไปใส่ กับดักของเพิ่นแล้วเพิ่นสิ ไปทางเพิ่นเนาะแล้วเฮาสิไปทางชวนท่านผู้ชมสิตามมาทางบ่าวปื้บก็ได้เนาะเดี๋ยวบ่าวปื้บสิพาไปเบิ่งเนาะวิธีการใส่กับดักหนู เฮาใส่ตรงนี้หลักหนึงทุกคนเลยใส่ติดกับต้นไม้ใหญ่ทุกคน เดี๋ยวทุกคนให้ใส่ตรงนี้ทุกคนต้นไม้ใหญ่ขนาดทุกคน โอ้ เฮาใส่ตรงนี้หลักหนึงเด้อทุกคนเด้อ เด้อทุกคน เฮาใส่ตรงนี้หลักหนึงทุกคนเลย ใส่มุงกกไม้ใหญ่ทุกคนเลยยามนี้ โอ้ใส่มุงนี้หลังนึงทุกคนแล้วก็ใส่มุงอื่นต่อ เดี๋ยวทุกคนให้ใส่มุงนี้หลังนึงทุกคนเลยแล้วก็จะไป ใส่มุงอื่นต่อทุกคนเลย เอาใส่มุงนี้หลังนึงทุกคนเลย เดี๋ยวทุกคน ใส่มุงนี้หลังนึงทุกคนเลยมุงต้นไม้ไผ่ทุกคนเลย ไปทุกคนไปใส่บนไม้ ใส่มุงนี้หลังหนึ่งมาทุกคนเนาะ มุงนี้หลังหนึ่งเนาะทุกคน เด้ทุกคน เฮาใส่มุงนี้หลังหนึ่งทุกคนเนี่ย เฮาใส่มุงนี้หลังหนึ่งทุกคน เฮาใส่ตามทางเนาะทุกคนเนาะ ตามทางของกระเจ้าไปสวนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาใส่มุงนี้หลังหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ใส่มุงนี้หลังหนึ่ง ใส่มุงนี้หลังหนึ่งทุกคนเลยแล้วแล้ว มุงนี้หลังหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ มุงนี้หลังหนึ่งทุกคนเลย หลังจากใส่กับดักหนูหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนเฮาก็สิเดินทางกลับทุกคน เจอกันมื้อเช้าทุกคนเลยว่าสิมาหรือบ่ทุกคน ถ้าบ่ลอยพี่เนาะเพิ่นยังบ่ทันมาใส่หมดแล้วเนาะกับดักเพิ่นเนาะหมดแล้วบ่
หมดเลย
ไปทุกคนเฮาสิเดินทางกลับทุกคนเจอกันมื้อเช้าว่าสิมาหรือบ่ทุกคน โอ้บรรยากาศทุกคนเลยต้นไม้ใหญ่ทุกคน เข้าป่าสองคนมื้อนี้ทุกคนเลย บ่ได้ไปยิงนกยิงนาหยังดอกทุกคนเลย ทักทายสบายดีตอนเช้าทุกคนเดี๋ยวเฮาสิพาบ่าวลอยเพิ่นไปยามกับดักหนู ไปสองคนมื้อนี้ทุกคนนะ เอาแล้วเนาะทุกคนหลังจากที่เฮาขี่รถมา ได้สักพักหนึ่งเฮาก็มาฮอดแล้วทุกคนนะ มื้อนี้ตื่นสวยแหน่หน่อยหนึงทุกคนนะ แดดออกแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาก็มาฮอดแล้วทุกคนฮอดป่าแล้วทุกคนป่าใหญ่แล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาสิไปยามกับดักทุกคนไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิได้แนวกินบ่ทุกคนนะ เอ้ทุกคนยามลังที่หนึ่งก่อนทุกคน ใส่หมกไม้ใหญ่นี่เมื่อวานนี่ทุกคนนะ โอ้บ่ถึกทุกคนนะ บ่ถึกบ่ถึก โอ้ใส่หมกไม้ใหญ่บ่ถึกหยังทุกคนเนาะบ่มานซ้ำนี่ อ้าบ่ถึกบ่ถึกไปทุกคนเดี๋ยวเฮาสิยามลังลังนี้ต่อทุกคน ลังที่สองเมื่อวานนี้เราใส่หมกไม้ใหญ่ทุกคนจำได้บ่ เดี๋ยวเฮาสิยามดู เบิ่งลังที่สองทุกคนเด้อ ลังที่สองนี่มันสิมานบ่ลังที่สอง โอ้ บ่ลั่นคือเก่าเนาะลังที่สองจ้ะ เด้อทุกคน ใส่ตามกรงไม้ใหญ่มันบ่ถือว่ายามนี้เนาะบ่มีหนูว่าทุกคนยามนี้ อ้า หนูบ่เข้าทุกคนนะ บ่มีหนูทุกคน ไปต่อไปต่อยามกับดักใหม่ ยามกับดักที่สามทุกคน กับดักที่สามโอ้ลั่นแน่โดนโดนโดนทุกคน โอ้มานมานมาน กับดักที่สามมานเลยทุกคนเลย เด้ทุกคน เด้ทุกคนกับดักที่สามมานเลยทุกคน โอ้โดนโดนโดน ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยคิดว่าบ่ถึกเนาะใส่ในป่าทุกคนเลย คิดว่าบ่มานมื้อนี้ทุกคน มานเสย เอ๊ะได้เนื้อกินแล้วทุกคน เด้ทุกคนได้เนื้อกินแล้ว ได้เนื้อกินแล้วทุกคนเด้อ ไปทุกคนยังกับดักไหม ใส่มันต้นไม้ใหญ่บ่ถึกทุกคนเลย ไปทุกคน กับดักไม้กับดักไม้ ไปรุ่นลังลังที่สี่ทุกคนเลย เดี๋ยวเราไปรุ่นลังที่สี่แล้วทุกคนเด้อ มาชิมาเด้อบ่ เอ๊ะ รุดตัวนี้ทุกคนเลย โอ้ โบราณทุกคน โอ้หลังตัวนี้โบราณทุกคนเลย โอ้เสียดายเลย โอ้ทุกคนโบราณทุกคน เดี๋ยวทุกคนมันกินมันหมดเลยทุกคน โอ้โบราณทุกคนเลย โอ้เสียดายเลย กันลั่นนี่บรอดแล้วทุกคนเลย โอ้สายมงนี่เมื่อวานนี้เนาะทุกคนเนาะจำได้เนาะทุกคนเนาะ โบราณทุกคน โอ้เบิ่งเราจะเอากลับก่อนทุกคน ไปทุกคนยามหลังใหม่ต่อ โอ้เสียดายเลยทุกคนเลย โบราณทุกคน โอ้เป็นตาเสียดายเลย กันลั่นมีหวังทุกคนนะ โบราณนี่น้ำตามตีน เจ็บเด้ ไปทุกคนยามหลังใหม่ทุกคน เวลาคอยท่าทุกคน จื้อหรือบ่ไว้ใส่มองใดแน่ทุกคนนะ จื้อแน่บ่จื้อแน่แล้วนี่ ทุกคน มาฮอดหลังที่ห้าทุกคนนะ หลังที่ห้าเมื่อวานเราใส่มองนี่นะทุกคนเนาะ เมื่อวานเราใส่มองนี่ทุกคน มื้อนี้เมื่อวานเราใส่มองนี่สิไปเบิ่งหลังที่ห้าทุกคน หลังที่ห้าทุกคนนะ หลังที่ห้าทุกคน โอ้มานอยู่หลังที่ห้าทุกคนเลย โอ้ มาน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  เด้ทุกคน เด้ทุกคนหลังที่ห้าทุกคนเลยมานอยู่ เด้ทุกคน โอ้มานมานมานหลังที่ห้าทุกคนเลย โอ้มานมานมาน มาแล้วหลังที่ห้ามาแล้ว บ่รอดบ่รอด โอ้ดีใจเด้สิได้ มีแนวกินตอนเช้าทุกคนเลย เพราะว่าบ่าวปืบนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังทุกคน อาศัยที่ใช้กลับหนูนี่แหละ เป็นอาหารชีพ เป็นอาหารเช้าทุกคนพอได้กิน กับลูกกับเมียทุกคนเลย โอ้ทุกคน เอาใส่มันก็ไม่ไผ่ทุกคนได้อีกแล้วตัวหนึ่งเป็นหนูแดงทุกคนเด้อ นี่เป็นหนูแดงนะทุกคนเนาะ มันเป็นพี่น้องกันกับหนูหวายทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ถุงกันแล้วก็จะไปต่อทุกคน ไปทุกคน ยามต่อ กับดักที่หกทุกคน เอายามแล้วกับดักที่ห้ายังไปต่อกับดักที่หกวันนี้ โอ้ย เธอนี่ปอปืบใส่ว่า ปจื้อทุกคนเนี่ย เด้ กับดักที่หกมาใส่มองนี่เนาะทุกคนเนาะเมื่อวานนี้เนาะไปทุกคน ดูนำกันทุกคนเนี่ย เจ็บตีนเนี่ยน้ำตามตีนทุกคนนะ แดดออกทุกคน นี่ มิสซิลี่บ่ถือกโอ้ตัวนี้ก็หมดทุกคน โอ้เป็นตาเสียดายเลยทุกคนเลย โอ้เสียดายแห้งเลยทุกคนเลย หมดทุกคน เด้ทุกคนหมดเลยทุกคน โอ้เป็นยังมันคือโบราณวะ โอ้ลั่นให้แน่จักบาทก็บ่ทุกคนโอ้เสียดายดิ โอ้เสียดายดิเด้ อดแนวกินแรงแล้วแบบนี้คันโบราณแบบนี้หลายอันนี่ มั่งคืออันแล้วตัวเองกะ โอ้ บ่ถือกสาม บ่ลั่นสองถือกสองทุกคนเลย พุ่น หมดอีกแล้ว โอ้หลังที่เจ็ดก็บ่ลั่นหมดมันกินทุกคน โอ้ตายแล้วแบบนี้เสียดายเด้ มันหมดแต่บ่ลั่นทุกคนเลยเด้ทุกคน โอ้ยบ่ปืบใส่ เสียดายเสียดายทุกคนไปไปไปหลังไม้หลังไม้ ไปทุกคน ไปหลังที่แปดทุกคน โอ้ยหมดหวังเลยทุกคนเลย กับดักสามหลังบ่ลั่นทุกคน มันกินหมดแต่บ่ลั่นทุกคน โอ้ยบ่ปืบหมดหวังแล้ว เนี่ยกินเช้านี่ โอ้ย เสียดายเนาะ โอ้หมานนะตัวนี้ทุกคน เด้กับดักที่แปดหมานนะทุกคน โอ้บ่รอดตัวนี้หมานโอ้ยหมาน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 อยู่ตัวนี้ โอ้ยทุกคน บ่รอดตัวนี้ทุกคน โอ้ตัวนี้บ่รอดทุกคนเลย บ่รอดทุกคนเป็นนูแดงทุกคน โอ้ย นั่นนี่นะแม่หากินนะ โอ้ให้มันมันนี่นะแม่ ทุกคนเลย นี่พี่สังทุกคน โบราณสามกับทุกคนเสียดายเลยทุกคน เข้าป่าเลิกโบราณสามกับถือว่าเสียดายเลยอีหลีเลยทุกคนนะรูปทินทุกคน หากินทุกคน หมดความหวังเลย โบราณสามนี่หมดความหวังเลยทุกคน เดี๋ยวทุกคนได้แล้วตัวหนึ่งทุกคนเลยเดี๋ยวบ่ปืบสิแกะเชือกออกกัน บ่แกะเชือกออกกันเด้อ เอ้ได้แล้วทุกคน กับดักที่แปดทุกคนเลย กับดักที่แปดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ไปกับดักที่เก้าตอนทุกคน ได้สามโตแล้วทุกคนเลยบลันบลันสามสามกับดักทุกคน ไปทุกคนไปกับดักไหม โอ้ยเป็นได้วะกับดักนี่ เสียดายเด้ กับดักที่เก้าบลันคือเก้าทุกคน โอ้เสียดายเด้ทุกคนเลยเด้ทุกคน เห็นไหมทุกคน โอ้กับดักบ่ปืบนี่เป็นอะไรวะ โอ้ย โบราณสี่อันเลยทุกคนเด้อ โบราณสี่ หมดความหวังแล้วโบราณสี่ทุกคนนะ ไปทุกคนไปกับดักใหม่ กับดักที่สิบบ่ถึกทุกคน อ่ากับดักที่สิบนี่บ่ถือเด้อทุกคนเอ้ย เด้บ่ถือถือทุกคน กับดักที่สิบนี่บ่ถือทุกคน กับดักที่สิบนี่บ่ถือมาไปกับดักใหม่ต่อ ไปทุกคน หมดกับดักสิบหลังแล้วทุกคนเลย กับดักหมดสิบหลังทุกคน โอ้ยโบราณสี่ โบราณสี่ สี่กับดักทุกคน โอ้ตัวนี้เฮ้มานอยู่ทุกทุกคน กับดักที่สิบเอ็ดทุกคนเลย มาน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  โอ้กับดักที่สิบเอ็ดมานทุกคน นี่ กับดักที่สิบเอ็ดทุกคนมานแล้วนี่ เห็นหนูบ่ทุกคนเห็นหนูบ่ เห็นหนูแดงขาวทุกคนเลย แดงทุกคน หนูแดงขาวทุกคนเนาะเด้ บ่าวปืบใส่มองนี่เมื่อวานนี่ มันอยู่มามันอยู่บ่าวปืบใส่มองนี่เมื่อวานนี่บ่าวปืบใส่ อืม ได้อยู่ได้อยู่ เบิ่งบ่าวปืบแกะเสือกก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้บ่าวเอาออกก่อน เด้ทุกคน ลางที่สิบเอ็ดมานอยู่ทุกคน ลางที่สิบเอ็ดทุกคนให้มานอยู่ มานอยู่ลางที่สิบเอ็ดทุกคน ลางที่สิบเอ็ดทุกคนมานอยู่ อ่าโอเคโอเค ไปทุกคน ไปยังกับดักลังที่สิบสองต่อทุกคน ไปทุกคน กับดักที่สิบสอง น้ำนองในของตัวเองเด้มาอีกแล้วทุกคนโอ้บักเอฟทุกคนกับดักที่สิบสอง โอ้มานมานมาน โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วทุกคนเลย โอ้บักเอฟเลยทุกคน เด้ทุกคนบังเห็นหนูป่ะทุกคน เห็นหนูป่ะทุกคนเห็นหนูป่ะทุกคน โอ้บักเอฟทุกคนนั่น คุณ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 บักเอฟเลยทุกคนเลย โอ้หักกระไดบักเอฟ เอ้าถึกถึกมองท้องมันทุกคนตายเฉย โอ้เคยคิดว่าหลุดแล้วนี่ โอ้บักแกะเชือกก่อน โอ้บักปืบแกะเชือกก่อน โอ้ทุกคน กับดักที่สิบเอ็ดทุกคน ว้าถึงมองท้องมันตายเฉยทุกคน โอ้มานของบ่าวปืบแล้วนี่ เป็นหนูพุกทุกคนเลย หนูพุกขาวทุกคน หนูพุกขาวตัวใหญ่ทุกคน โอ้บักเอฟทุกคน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ได้แล้ว โอ้ มัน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  หมด มันกินหมดบลันห้าทุกคน ห้ากับดักมันกินหมดแต่บลันบัดนี้เขาได้ห้าโตทุกคนหกโตทุกคนโอ้ถือว่ามานอยู่วันนี้ทุกคน ไปทุกคนไปยามกับดัก อ่าไม่ต่อ โอ้ทุกคนนะ มาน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  เดี๋ยวบ่ใส่ตรงกระเป๋าก่อน เก็บใส่กระเป๋าก่อนเด้อ เดี๋ยวบ่เก็บใส่กระเป๋าก่อน ไปทุกคน ไปกับดักไม้ทุกคน โอ้ มานมานมาน มานมื้อนี้บ่ปืบหากิน พาพี่น้องมาหากินใส่กับดักหนูพี่น้อง มานอยู่พี่น้องพอได้กินพี่น้อง บ่ปืบบ่ได้เฮ็ดหยังทุกคนเลย บ่ได้ยิงนกยิงนาบ่ได้มีทุกคน อาชีพของบ่าวปืบก็คือใส่กับดักหนูนี่แหละโอ้ตัวนี้ก็ คือเก่าตัวนี้ ทางที่สองเสียดายเลยทุกคนเลย โอ้ใส่หมองนี่เมื่อวานนี่ มัดมันกินทุกคนบลันเป็นรางที่หกเลยทุกคนเลย คุณเด้ทุกคน มัดมันกินทุกคนบลันโอ้เสียดายเด้ โอ้ยคันถือกมดนี่ น่าจะได้อยู่ประมาณสิบปลายโตทุกคน โอ้ย กินมดแต่บลันชัวร์เลยทุกคนเลย โอ้ไปไปไปบ่าวสิพาไปเบิ่งกับดักไม้ ไปทุกคน ไปยามกับดักไม้ทุกคน เมื่อกี้นี่รางที่สิบสองแล้วนะทุกคนเนาะ อันนี้รางที่สิบสามทุกคนเลย รางที่สิบสามนี่บ่เปิบจนได้บ่บ่บ่เปิบใส่เบื้องนี้ทุกคน ใส่เบื้องนี้โอ้ย รางที่เจ็ดทุกคนเอ้ย กินหมดแต่บ่ลั่นทุกคน โอ้เป็นตาเสียดายดีเด้ โอ้กับดักว่าปืนบ่ทำงานทุกคนเลย มันบ่เฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้มันขี้คร้านเฮ็ดเวียกแล้วนี่ ไล่ออกแล้วเจ็ดคนนี่ แกะเชือกก่อนทุกคน โอ้ย บ่ทำงานบ่ทำงาน บ่เฮ็ดเวียก บ่เฮ็ดเวียกบ้านแล้ว เด้ทุกคน เจ็ดหลังบ่เฮ็ดเวียกทุกคน ไล่ออกแล้วแบบนี้โอ้เฉพาะแล้วมันบ่ลั่นนี่เบิ่งแบบนี้ก็บ่ลั่นทุกคนเลย เออตัวนี้บ่ได้เรื่อง เมื่อบ้านก่อนที่จัดการมันคืนแล้วตัวนี้บ่ได้บ่ได้ เสียเที่ยวแล้วล่ะขึ้นทางไกลเบิ่งวิวทุกคน เป็นสวนกล้วยของชาวบ้านทุกคนแต่อยู่ในกลางภูกลางดงนะทุกคนเด้อ อย่าไปคิดว่าสิไกลตัวเมืองทุกคน ฟังเสียงนกเบิ่งตัวแซวแซวทุกคน บรรยากาศยามเช้าทุกคนแดดออกแล้วทุกคนเอ้ย มื้อนี้บ่หนาวทุกคนมื้อนี้ โอ้มื้อนี้บ่หนาว บ่ปืบหากิน บ่ปืบพาพี่น้องหากินเนาะ มากับบ่ลอยบ่ฮู้ว่าบ่ลอยสิมานหรือบ่ทุกคน เบิ่งวิวก่อนทุกคน ไปต่อบัดนี้ทุกคน ไปต่อไปต่อ ฟังเสียงนกทุกคน นกกินมังไฮยามนี้บ่มีมังไฮ บ่ปืบใส่หม้องนี้ลังหนึงทุกคนบ่ปืบจะได้ทุกคน เดี๋ยวบ่ปืบสิเบิ่งก่อน บ่ปืบจำได้ว่าบ่ปืบใส่ลังนี้ลังหนึ่งเป็นลังสุดท้าย คือว่าคันบ่ผิดเนี่ยลังสุดท้ายเนาะบ่ปืบใส่บ่นี้ลังหนึ่ง คันบ่ปืบจำได้โอ้ตัวนี้ก็ บ่ลั่นอีกแล้ว แปดกับดักบ่ลั่นอีกแล้วแบบนี้ โอ้เป็นแปดกับดักบ่ลั่นทุกคนเลย โอ้ตัวนี้บ่มีเชือกเนาะ ตัวนี้บ่มีเชือกเลยทุกคนเลยคันมันลั่นนี่คือสิเสียตัวนี้ บ่มีเชือกลังสุดท้ายตามที่บ่ปืบ คือสิจำได้น่าจะเป็นลังสุดท้ายทุกคน โอ้ทุกคนนะบ่ลั่น ลังสิบแปดเอาทุกคนเบิ่งวิวทุกคน เบิ่งวิวนำกันทุกคน แดดออกแล้วทุกคนเลย อ๋อแดดออกแล้วทุกคน ส่องไฟบ่เห็นดอกนี่แดดออกเลย เด็ดออกทุกคน ฟังเสียงนกเอาทุกคน ล้างสุดท้ายก็บ่ลั่นทุกคนคันลั่นแล้วเสียตัวนี้บ่มีเสือก เมื่อไปก่อนเฮาสิดัดมันทั้งหมดทั้งแปดลังเนาะ เฮาสิคัดหมดแต่ละอันทุกคนเลยแล้วก็ สิคัดคืนแต่ละอันแล้วก็สิมัดเชือกคืนอย่ามันเสียทุกคน เอาบ่เป็นหยังทุกคน ถือว่ามานเติบมื้อนี้ เอาทุกคนไป ไปทุกคนหลังจากที่เฮายามกับดักหนูหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เฮาก็สิเดินทางกลับทุกคนเลย ไปทุกคนไปหาบ่ลอย บ่ลอยสิมานบ่มื้อนี้ ไปไปไปทุกคน ไป เราไปท่าทุกคน เมื่อยทุกคนนั่งพักผ่อนเช้ามีแห้งกันทุกคนแล้วก็สิเดินทางกลับทุกคน เออมื้อนี้ก็ มานอยู่ทุกคนพอได้กินพอได้กินอาหารเช้าทุกคน เสียดายกับดักบ่ปืบนี่ บ่ลั่นแปดลังเลยทุกคนเลย เมื่อมันกินแต่บ่ลั่นทุกคนเมื่อไปนี่บ่ปืบสิจัดการมันขึ้นทุกคนจะเอาหินมาพ่นขึ้นทุกคน โอ้เสียดายเสียดายขึ้นภูบักเมื่อยทุกคนเลยเดินทางกะบักยุ่งยากนึงไกลก็ไกลเติบ มื้อนี้มากับบ่ร้อยบ่ร้อยก็มานอยู่บ่ร้อยก็
ตัวเดียว
บ่ร้อยได้ตัวเดียวทุกคน บ่ปืบเด้ทุกคน ได้ห้าตัวทุกคนคือทุกคนเห็นนั่นแหละ อันนี้ตัวใหญ่เนาะทุกคนใหญ่เติบเนาะตัวบักเอฟทุกคนเนาะ มันมีหนูขาวแดงทุกคนเลยแล้วก็หนูตัวนี้เป็นหนู เขาเอิ้นว่าหนูหยังภาษาลาวเขาก็บ่ฮู้แต่ภาษาลาวเทิงเฮาว่า กะไนเป้าทุกคนอันนี้เป็นหนูกะไนเป้าทุกคน โตมันสิบ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่ทุกคนแต่ว่ามันแซ่บคือกันกับหนูหวายนะทุกคน เฮาก็ได้หนูขาวเนาะทุกคนเนาะหนูขาวกับหนูดำหนูพุกหนูพุกตัวใหญ่ทุกคนเลย มื้อนี้มาอยู่ทุกคนฮะได้หาโตทุกคน แล้วก็บ่ลั่นอีกแปดหลังทุกคนเลยสิได้สิได้ทุกคนเอ๊กับดักบ่ปึกก็มีแต่ซ้ำนี้แหละทุกคน ไปทุกคนเดินทางกลับทุกคน เมื่อยเติบทุกคนเลย ย่างขึ้นภูทุกคนเมื่อย นั่งพักผ่อนก่อนหน่อยหนึง ได้หนูประมาณห้าหกตัวนี่แหละทุกคน บ่ถือแปดทุกคนหมดมันกินแปด เสียดายเลยทุกคน เอาทุกคนสิเดินทางกลับแล้วทุกคน เอาบัดนี้ก็ สิเดินทางกลับแล้วทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคน ก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งช่องบ่ปืบคนหากินเด้อทุกคนเด้อแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกคน สวัสดี